เนี่ย การมาร้องเพลงให้
มึงไม่ต้องพูดหรอกดีกว่า
โอเค
โอเค ไม่แต่ว่าวันนี้มาช่วยเพื่อนจริงๆ
<laughs> เห็นไหม เพราะว่านอกจากหน้าเขาจะหล่อแล้วใจเขายังหล่อเลยขอเสียงปรบมือให้กันนภัทรด้วยฮะ
แต่จะพูดไปก็ที่จะบอกว่าคุณบอกว่าผมหล่อใช่ไหมฮะ
นี่ อ่า
ที่ผมหล่อได้เพราะผมมีเตอร์ลิสคลินิกครับผม
โอ้โห ดีอ่ะ ดีอ่ะ
มีช่วงหนึ่งก่อนที่ผมจะทำหน้ากับเขาเขาบอกว่ากันช่วงนี้หน้ามึงหมองๆนะ
อืม ใช่
ช่วงนั้นเป็นช่วงเขาเรียกว่าหมอติ เนี่ยเป็นช่วงหมอติแต่หลังจากทำหน้าเขาปุ๊บเขาจะเป็น
ช่วงหมอติครับ ทำแค่ครั้งเดียว
ครั้งเดียวปุ๊บ
อ่า
เขาจะเป็นหมอยอทันที โหกันมึงดูดีว่ะทำไมมึงทำอะไรมาวะ เพิ่งทำกับมึงไปเมื่อกี้เนี่ยมึงบอกดูดีแล้วหน้ากูยังบวมอยู่เลยมึงให้กูชมกูแล้ว
อ้าวนี่คุณเห็นไหมเนี่ยออกงานทุกคนดูซิออร่าไหมออร่าจับไหม ไม่จับได้ไงไฟเยอะขนาดนี้
คุณนี่คุณทำมาเพื่อผมแล้วใช่ไหม
อ๋อผมทำมาเพื่อคุณเลยใช่ครับใช่จะได้ผ่องๆผ่องๆเออ
ขอบคุณมากครับผู้บริหาร โอเค นะครับ
อ่ะ
แต่ดีใจจริงๆดีใจด้วยจริงครับวันนี้ที่มาเปิดสาขาที่เซ็นทรัลบางนาวันนี้
ครับ ครับ
นะครับผมแล้วก็ขอให้ อายุมั่นขวัญยืนอะไรอ่ะไม่ใช่ขอให้มีลูกค้าเยอะๆนะครับมา
ขอบคุณครับ
ใช้บริการเยอะๆแล้วก็ผมเองเป็น เขาเรียกว่าเป็นผู้ทดลองใช้ ครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็คือเมื่อก่อนหน้านี้ที่เขาเปิดมานานเนี่ยสาเหตุที่ผมยังไม่เข้าเพราะว่าผมรู้สึกว่า
อืม ครับ
ด้วยความที่เราสนิทกันแล้วก็รู้ว่าเล็กเป็นคนยังไงนะครับ
อ่า ใช่ครับแต่ไม่มา
เลยยังไม่มั่นใจว่าเฮ้ยเขามีความเก่งพอหรือยังที่จะสามารถดูแลหน้าเราได้นะครับแต่วันนี้เห็นว่าเขาแบบเติบโตขึ้นแล้วก็ได้รับรางวัลต่างๆมากมายจาก
ครับ อืม ใช่
ที่คุณแบบซื้อพวกถ้วยอะไรมานี่
ผมซื้อไป30,000อะไรอ่ะ
อ๋อคุณได้จากเขา
โอ้
ให้จริงๆ
ให้จริงๆนี่ตอนแรกชวนเท่าไหร่ก็ไม่ยอมมาแต่พอช่วงต้นปีที่ผ่านมาโอ้โหพอเห็นว่ารางวัลเต็มมือหน่อยเท่านั้นแหละโอ้ลิศว่างไหมวะทำหน้าให้หน่อย่ฮะ
โอเค ครับ โอ้ นี
คนเราอะนะเออ
ครับผมแล้วก็ไปทำกับเขาปุ๊บรู้สึกว่าโอ้โหที่นี่ดีจริงๆครับเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรนะนวัตกรรมต่างๆเครื
มือ่
องมือ เขามีเครื่องมือที่ทันสมัยมากนะครับตัว
อืม
Thermage ตัวล่าสุดเลย
ใช่ครับ
ยิงเท่าไหร่
ก็ยิงเท่านั้นอะไรอ่ะอะไรเว้นอะไรอ่ะเออ
ยิงเท่าไหร่ก็จ่ายเท่านั้น
<laughs> ไม่ใช่ก็คือทุกอย่างเราเอาแบบเทคโนโลยีที่มันล่าสุดแล้วมาให้
ใช่ครับใช่ครับ
กับทุกคน
ใช่ครับ
นะที่พูดตลกตลกอะไรพวกนี้เนี่ยทุกอย่างมันคือมันเป็นเรื่องจริงนะฮะ
เป็นมุกเป็นมุก เฮ้ย
อะไรวะ
เป็นมุกให้คนเขาตลกกันแต่ว่าจริงๆแล้วหมอคนนี้นะครับเวลาเขาทำนะเขาจะมีแบบความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทำให้คนไข้เนี่ยรู้สึกแบบผ่อนคลายแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยน่ารักคุณหมอแบบเป็นกันเองเจ็บไหมครับขนาดเป็นเพื่อนนะไม่ต้องถามก็ได้แต่ว่าแบบเป็นห่วงเพื่อน
เป็นมุกเออ ใช่ อืม ใช่
การเจ็บไหมมึงทนไหวไหม
ใช่
ได้อีกไหมเพิ่มอีกนะ
อ่า เพิ่มนะ
ผมไม่พูดเพราะว่าผมทนเจ็บอยู่
อ่า
มา
แล้วก็เพิ่มนะ
เพิ่มนะเพิ่ม
แล้วก็ผ่านไปอีกเพิ่มอีกนะกันนะเออเอาอีกนะกันนะเออ
ไม่แต่ดีมากจริงพอทำปุ๊บแล้วเห็นผลเลยว่าแบบหน้ามันแบบ
พู
reshape มากขึ้น
ดไปนี่ก็พูดไปเอออุ้ย
ขอบคุณมากนะเพื่อน ครับผมอ่ะ
เนี่ยเพื่อนกันต้องอย่างนี้
ใช่
ครับ
ร้องเพลงคู่กันวันนี้
เอาดิเรียกมาขนาดนี้ละ
มันมีเพลงหนึ่งผมเลือกมาเพราะว่า
ครับ
ชื่อเพลงดีมาก ชื่อเพลงมันคือแฟนเก่าคนโปรด
เกี่ยวอะไรวะ
แต่ว่าผมอยากจะขอเปลี่ยนชื่อจากแฟนเป็นเพื่อนเก่าคนโปรดได้ไหม
อ๋อ
ให้เข้าว่าเฮ้ยคุณแบบเลือกเรามาแล้วก็วันนี้
เหมือนสมัยหนึ่งเราเคยเลิกคบกันไปแล้วแล้วก็เพิ่งกลับมาคบกันใหม่ช่วงนี้หลังจากที่เพื่อนมีรางวัลก็เลยมาขอเพื่อนทำหน้าอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า ไม่เคยเลิกคบกัน
อ๋อโอเค
ใช่แค่ห่างกันไปสักพักหนึ่ง
ครับอ๋อห่างกันไปสักพักครับ
เพราะว่าด้วยความแบบว่างานต่างๆที่แบบไม่ค่อยลงตัวกันนะครับผม
อ่า อ่าครับอ่ะร้องเถอะไหม
ลองเถอะครับอยากฟังไหมครับ
เออ
แฟนเก่าคนโปรดนะครับขออนุญาตเปลี่ยนเป็นเพื่อนเก่าคนโปรดแล้วกันเพลงนี้
ได้เลยฮะ
เฮ้ย
แล้วมันก็ไม่แบ่งท่อนมาให้ด้วย
ส่งซิกด้วยสายตา
เออ
ฉันเคยลองเปิดใจแล้ว แต่ไม่มีใครเข้าใจฉันได้เท่าเธอคนเก่ายิ่งฉันคุยกับเขายิ่งชัดเจน ว่าเป็นเธอ
ฉันเคยลองจีบเธอแล้วแต่ไม่เหมือนไอ้บ้า
เธอยังดีที่สุดยังอบอุ่นกว่าใคร
ไม่เคยมีใครมาแทนได้เลย
เพราะเธอคือแฟนเก่าคนโปรดของฉันไม่เคยเปลี่ยนยังรู้สึกเหมือนเดิมทุกๆอย่างแววตาเธอคู่นั้นไม่ได้ต่างจากคนที่เคยรู้ใจ
เพราะเธอยังเป็นคนโปรดของฉันไม่เคยเปลี่ยนยังรักเธอเหมือนเดิมแม้ในวันนี้ ไม่มีเธออยู่เหมือนก่อนแล้วเธอก็ยังเป็นคนโปรดที่ฉันยังลืมไม่ได้เลย
ลองพยายามลองลืมเธอละ แต่ไม่ไหว มันใจมันยิ่งไม่พร้อมยิ่งฉันฝืนเท่าไรน้ำตากลับยิ่งไหลไม่เคยมีใครมาแทนได้เลย
เพราะเธอคือแฟนเก่าคนโปรดของฉันไม่เคยเปลี่ยนยังรู้สึกเหมือนเดิมทุกๆอย่างแววตาเธอคู่นั้นไม่ได้ต่างจากคนที่เคยรู้
ช่วยกันเพราะเธอยังเป็นคนโปรดของฉันไม่เคยเปลี่ยนยังรักเธอเหมือนเดิมแม้ในวันนี้ ไม่มีเธออยู่เหมือนก่อนแล้วเธอก็ยังเป็นคนโปรดที่ฉันยังลืมไม่ได้เล
ขอเสียงให้เพื่อนรักคนนี้หน่อยครับกันนภัทร
และ ขอเสียงให้กับคุณหมอของเราวันนี้ครับหมอเลี้ยงครับผม
ขอบพระคุณฮะ เหลืออีกหนึ่งรอบสุดท้ายแล้วขอช่วยกันร้องดังๆไปเลยนะฮะ
เพราะเธอคือแฟน ทุกๆอย่างแววตาเธอ เพราะเธอยังเป็นคนโปรดของฉันไม่เคยเปลี่ยนยังรักเธอเหมือนเดิมแม้ในวันนี้ ไม่มีเธออยู่เหมือนก่อนแล้วเธอก็ยังเป็นคนโปรดที่ฉันยังลืมไม่ได้เลย แม้ในวันนี้ ไม่มีเธออยู่เหมือนก่อนแล้วเธอก็ยังเป็นคนโปรดที่ฉันยังลืมไม่ได้เลย ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ับ